อันดับแรกมาเริ่มผัดกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ ใส่หมู ตามด้วยกุ้ง ใส่ไข่ลงไป จากนั้นคนให้เข้ากัน ใส่เส้นใหญ่ ตามด้วยซอสผัดวิเศษ น้ำตาล 2 ช้อน และซีอิ๊วดำ ผัดเส้นใหญ่และซอสคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ผักที่เตรียมไว้ลงไป ขั้นตอนนี้สำคัญมากทุกคนเร่งไฟแรงนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอย่างรวดเร็ว วิธีนี้ทำให้หอมกลิ่นกระทะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ